สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 13 ตุลาคม 2564 ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะถือว่าเป็นวันสำคัญนะคะเวียนครบรอบมาอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันนี้ก็คือเป็นวันที่พี่น้องชาวไทยทุกผู้ทุกนามนะคะโศกเศร้าแล้วก็สลดใจเสียใจมากที่สุดนั่นก็คือเป็นวันสวรรคตของพ่อหลวงร.9นะคะพ่อหลวงของเรานั่นเองค่ะพี่น้องค่ะและก็วันหยุดราชการเพื่อที่จะให้พี่น้องนะคะ ทุกผู้ทุกนามนั้นระลึกถึงนะคะในสิ่งดีๆที่พ่อหลวงมอบให้เรานะคะรวมถึงแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะอย่างไม่ประมาทแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงนะคะถ้าเราได้ระลึกถึงและนำไปปฏิบัติใช้นะคะชีวิตของเราก็จะผ่านปัญหาอุปสรรคได้อย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะโอเคค่ะ ในวันพรุ่งนี้เรามาทำนายกันนะคะว่าพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องนะ ค่ะแล้วก็ป้าหมอก็ยังคงมีโปรโมชั่นนะคะดูดวงส่วนตัวนะคะให้กับพี่น้องในฐานะที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์มานานนะคะกว่า3ปีแล้วนะคะในราคา199 บาทเท่านั้นนะคะพี่น้องท่านไหนนะคะจะจองดูนะคะก็ทักไลน์เบลล่ามานะคะแล้วก็นะคะจะจองไม่ดูวันนี้ไม่ดูวันพรุ่งนี้นะคะก็ อย่าให้เลยเดือนตุลาคมนี้นะคะพี่น้องค่ะนะก็จะหมดเขตตุลาคมนี้นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะโอเคค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ละค่ะพี่น้องค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นทำนายโดยรวมนะคะมีอะไรบ้างในวันพรุ่งนี้ใบแรกมาแล้ว ก็จะเป็นราชา เหรียญนะคะใบที่2 6ดาบนะคะใบที่3นะคะ4เหรียญค่ะและก็ใบที่4ไพ่ทักนะคะ8ดาบ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ดูท่าทางว่า มีความรู้สึกว่าจะอึดอัดกดดันนะคะแล้วก็เครียดอยู่ในเรื่องของการเงินละค่ะเนาะถ้าขึ้นอัศวินเหรียญหาเงินมาก็หมดไปกับการดูแล รักษานะคะสุขภาพนะ หรือแก้ปัญหาในเรื่องของหนี้สินนะคะต่างๆนะดูแลบริวาร เงินไม่พอ เงินไม่พอกับรายรับที่ได้มานั่นเองค่ะนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะเนาะยังไงแล้วเราก็บริหารจัดการเข้านะคะได้แค่ไหนบริหารจัดการให้พอเพียงแค่นั้นหมดหาใหม่ป้าหมอก็แนะนำได้อย่างนี้นะคะแล้วก็ปฏิบัติแบบนี้อยู่ณตอนนี้นะคะก็คือสี่เหรียญนี่ขึ้นนี่พี่น้องวันอาทิตย์ก็พยายามนะคะประหยัดอดออม จัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็น4กอง4ส่วนแล้วนะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะจัดการได้เนาะในปัญหาของเรื่องของการเงินค่ะ ในวันพรุ่งนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะต้องเตือนก็คือเรื่องของสุขภาพละค่ะพี่น้องค่ะเนาะสุขภาพของพี่น้องวันอาทิตย์ไม่ค่อยที่จะโอเคด้วยประการทั้งปวงเลยนะคะอย่างเช่น6ดาบแล้วก็8ดาบนี่อย่างนี้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะอันหนึ่งอันที่สองในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่าอึดอัดกดดันตัวเองนะคะแล้วก็ในส่วนของบริวาร นะบางท่านก็อาจจะรับผิดรับชอบนะคะหรือรับภาระแทนบริวารหน่อยหนึ่งนะคะสำหรับ8ดาบนั้นเนี่ยอย่าพยายามหาความเดือดร้อนใส่ตนเองนะคะพี่น้องค่ะเนาะ เอาแต่เรื่องของตัวเองเป็นหลักกันนะตอนนี้เราจะไปช่วยเหลือคนอื่นนั้นเรายังช่วยไม่ได้นะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะเราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนค่ะอย่าหาความทุกข์ใส่ตนเองอย่าหาความเดือดร้อนใส่ตนเองนะคะอันนี้ย้ำเน้นเลยค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์ทำนายโดยรวมว่ายังไงค่ะ ใบแรกก็จะเป็นนะคะ3ถ้วยใบที่2 8เหรียญค่ะ8เหรียญค่ะใบที่3นะคะ5ดาบ นะคะใบที่4นะคะชัตริกค่ะ พี่น้องวันจันทร์นะคะก็ขึ้นในลักษณะแบบนี้ก็คือ ก่อนหน้านี้อาจจะมี1เรื่อง2เรื่องที่ให้แสดงความยินดีนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องดีๆแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็มีโชว์ในเรื่องการเงินนะ8เหรียญนั้นป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันจันทร์ก็ มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะหาเม็ดเงินเข้ามานะคะแล้วก็เหนื่อยหนักเหมือนกันนะคะพยายามนะเรื่องการเงินก็ตั้งดีขึ้นนะถ้าได้8เหรียญนะสาพี่น้องวันจันทร์ ส่วน5ดาบทักไม่ค่อยดีในเรื่องของบริวารหรือปัญหาเก่าๆนะคะที่เราจะต้อง นะสะสางแก้ไขรับผิดชอบนั่นก็อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะพี่น้องคะนี่หรือถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของ การงานก็ระมัดระวังในวันพรุ่งนี้บริวารจะทิ้งภาระงานไว้ให้กับพี่น้องวันจันทร์ละค่ะพี่น้องค่ะเนาะอันนี้เราต้องวางแผนบริหารจัดการเข้าเนาะถ้าเกิดเป็นแบบนี้ในวันพรุ่งนี้ส่วนไพ่ทักนะคะชัตริก พี่น้องวันจันทร์ก็พยายามนะคะ ใช้ชีวิตอย่างสมถะสมดุลนะพอเพียงนะคะอย่าให้หนักข้างว่าอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินก็แล้วแต่นะคะพี่น้องเนาะพยายามเดินทางสายกลางเนี่ยให้มากที่สุดนะคะสำหรับไพ่ชัตรินะคะคือไพ่แห่งความยุติธรรมนี่คือไพ่ทักไพ่เตือนเรื่องนี้นะคะในทุกเรื่องค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องค่ะเนาะพี่น้องวันอังคารใบแรกก็จะเป็นนะคะ Emperor ใบที่2นะคะ สี่ถ้วย ว่ายังไง สี่ถ้วยและก็ พระฤาษีขึ้นนะคะและก็ไพ่ทักว่ายังไงคะ7ไม้เท้าสำหรับพี่น้องวันอังคารก็ถือว่าดีเนาะ ในวันพรุ่งนี้นะคะยังคงเป็นแม่ทัพพ่อทัพอยู่นะนำทัพนะบริหารจัดการได้นะคะขยับขับเคลื่อนได้ในทุกเรื่องละแต่ว่ารู้สึกว่าจะเบื่อหน่ายเซ็งนะคะนี่เซ็งเป็ดเลยสำหรับสีถ้วย ความหมายก็คือมันไม่ได้ดั่งใจนะคะไม่ได้ดั่งใจแล้วก็ดูว่าจะดีก็ดีไม่สุดนะคะจะแย่ก็ใช่ว่าจะแย่นะคะแต่ว่ามันไม่พุ่ง นะไพ่ก็บอกว่าเราก็ต้องรอก็ จะต้องเป็นสมถะสมดุลเนาะนี่เศรษฐกิจพอเพียงนะ อย่างนี้ได้ด้วยนะคะนี่พี่น้องวันอังคารเนาะสำหรับพระฤาษีอย่างเงี้ยเราจะให้ได้ดั่งใจทุกอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะคะส่วนไพ่ทักนั้นพี่น้องวันอังคารก็จะต้องลุยๆทำงานนะคะหนักๆนะสะสางนี่อย่างนี้นะเรื่องการงานมีปัญหาอุปสรรค เรื่องของบริวาร ก็ยังคงไม่ได้ดั่งใจอันนี้ก็ต้องทำใจเองนะคะพี่น้องวันอังคาร ไพ่ขึ้นในลักษณะ แบบนี้เนี่ยก็ให้ปรับที่ตัวเองเป็นหลักละค่ะเนาะไม่ได้ ร้ายอะไรเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องทำใจหรือรอคอยอะไรบางอย่างละค่ะพี่น้องวันอังคารเนาะมาดูพี่น้องวันพุธ กลางวันบ้างนะคะ สำหรับพุธกลางวันใบแรกก็จะเป็นนะ8ไม้เท้าใบที่2นะคะอัศวินดาบ ใบที่3นะคะก็จะเป็นอัศวินไม้เท้า ใบที่4นะคะเดอะมูนสำหรับไพ่ในลักษณะแบบนี้ก็คือในลักษณะของการว่า เรื่องของการงานและหนักเหนื่อยจะต้องเคลียร์จะต้องวิ่งเต้นจะต้องหาลูกค้าจะต้องเดินทาง จะต้องประสานงาน นะออกนอกพื้นที่ไปนี่หาลูกค้าเข้านี่นะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะส่วนถ้าสมมตินะคะใครที่ขายของเงินลงออนไลน์ ก็มีความรู้สึกว่ามีลูกค้าเข้ามาละแต่มีปัญหาอุปสรรคนี่ก็ต้องระมัดระวังละค่ะนะคะอย่างเช่นส่งสินค้าไปไม่ถึงหรือมีปัญหาเรื่องการขนส่งอันนี้ป้าหมอทำนายไปในลักษณะของการใช้ ชีวิตประจำวันโดยปกตินะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะ แล้วก็ดูว่าจะไม่โอเคนะคะ ในส่วนของลูกค้าเอาว่าอย่างนั้นเนาะแล้วก็ไปทักพี่น้องวันพุธกลางวันก็ยังคง ตึงเครียดกังวลลังเลนะหมกมุ่นคุ้นคิดนี่อย่างนี้นะคะ ปัญหาอุปสรรคมีนี่ ฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ยังคงมีพลังอยู่นั่นแหละนะคะ เรื่องการงานก็ใช่ว่าจะแย่เนาะเลื่อนขึ้นเป็นสเต็ปแบบนี้นะมีความก้าวหน้าขึ้นนั่นเองค่ะนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะ สำหรับพุธกลางคืนนั้นใบแรกขึ้นนะคะ6เหรียญ ใบที่2นะคะ2เหรียญ ใบที่3นะคะ สำหรับ9ถ้วยนี่นะคะใบที่3 9ถ้วยแล้วก็ใบที่4นะคะ เด็กถือดาบ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นโชว์เรื่องเงินละเนาะ เรื่องของภาระในเรื่องการเงิน นะสำหรับ6เหรียญแล้วก็2เหรียญแล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ้ยตายแล้วเงินเข้ามา แล้วมันหมดอะนะคะมันออกอะนี่อย่างนี้นะเพียงแต่ว่าเงินเข้ามา หมุนนะหมุนคล่องแค่นั้นเองแล้วก็มีความรู้สึกว่าจิตตกหน่อยนึงเอ้ยเมื่อไหร่นะคะเงินจะเหลือเก็บเมื่อไหร่ รายได้ก็จะมีเหมือนกับที่ผ่านมานะปกตินะตอนนี้นะนิ่งๆนะคะ ฉะนั้นก็มีความรู้สึกว่ารอคอยจิตตกหน่อยหนึ่งแต่ก็ยังมีพลังอยู่เนาะ นี่อย่างเงี้ยนะคะก็คือเด็กถือดาบนะคะฉะนั้นแล้วสู้อย่างเดียวค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะ เรื่องของการเงิน ยังคงคล่องอยู่เนาะแต่จะให้เหลือเก็บยังไม่ได้ก่อนนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะ ให้เราคอยไปอีกนิดนึงแล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดมุ่งมั่นตั้งใจทำเข้ามีงานทำก็ทำมันให้ดีนะคะพี่น้องค่ะนะเป็นแบบนี้ค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะใบแรกก็คือ7ดาบ ใบที่2นะคะดาบสวมมงกุฎค่ะ ใบที่3นะคะเทมเรน ใบที่4นะคะพระสังฆราช สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นป้าหมอคิดว่าก่อนหน้านี้ติดดาบนะ ติดดาบ คำว่าติดดาบก็คือรับภาระเอาไว้แต่เพียงผู้เดียว ปัญหาอุปสรรคไม่สามารถบอกใครได้ นะและก็พยายามแก้ไข นะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้ดาบสมมงกุฎก็คือคลี่คลายปัญหาต่างๆนะคะโดนจัดการด้วยดาบสมมงกุฎนะคะนี่อย่างนี้เลยเนาะก็แสดงว่าชนะละนะคะส่วนเทมเมอเรนต์นั้นก็คือเป็นการ โยกย้ายถ่ายเท ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็แล้วแต่ นะมีการปรับ ไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องของที่อยู่อาศัยก็อาจจะปรับนะคะ อาจจะย้ายที่อยู่อย่างเงี้ยเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะไพ่ทักก็ถือว่าดียอดเยี่ยมนะคะพระสังฆราชเนาะ พระสังฆราชก็คือยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ยังคงมี นะคะ เขาเรียกว่า ยังคงมีแผนงานมีโครงการ ที่คิดที่จะ หาความรู้ใส่ตนเองนะคะหาความรู้ใส่ตนเอง ปรับนะคะในเรื่องของการงานเนี่ยให้ดีขึ้น สำหรับ บางท่านนั้นเนี่ยถ้าสอบงานเอาไว้ป้าหมอว่ามีโอกาสที่จะ เรียกตัวไปทำงานละค่ะนะสำหรับพระสังฆราชนะก็ถือว่า โชคดีอยู่ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะโอเคค่ะพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นนะคะใบแรกก็จะเป็นเด็กถือถ้วย ใบที่สอง จะเป็นนะคะ10ถ้วย ใบที่สามนะคะ The Fool ใบที่สี่ ก็จะเป็น5เหรียญนะคะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นเนี่ย ดูว่า นะคะดูว่าอารมณ์เป็นในลักษณะของเด็กๆนะคะ มีความคิด ง่ายๆไม่ตึงเครียดมากมายนักแล้วมองโลกในแง่ดีแน่อย่างนี้นะคะ แล้วก็10ถ้วย ยังคงหมายถึงว่ามีบริวารคนรักคนในครอบครัวนะคะ ให้ความช่วยเหลือ รักสามัคคี หรือในลักษณะแบบนี้ก็อาจจะทำธุรกิจทำงานร่วมกับครอบครัวบริวารคนรักนี่ดีเยี่ยมเลยนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะ และก็บางท่านนะหลั่นล้าได้บ้างแล้วออกนอกพื้นที่อย่างสบายใจไม่คิดอะไรมากนะทำใจได้แล้วเนี่ยนะคะแต่ ดูว่ามันจะค้านกันนิดนึงสำหรับไพ่ทักพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้เนาะ ดูว่า เหมือนกับว่าต้องใช้เงินเนาะ และก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ นะ เงินได้มาน่ะมันไม่พอเพียงสักทีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะต้องออกไปโน่นไปนี่ไปนั่นนะอย่างนี้นะถือว่าเหมือนกับฝืดเงิน อะไรประมาณนี้นะสำหรับ5เหรียญเนาะอยู่ไพ่ทักเนี่ยแต่ป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันศุกร์นะบางท่านนะหลายท่านเนาะก็อาจจะ เข้าไปในเกี่ยวข้องในเรื่องของศาสนาทำบุญให้ทาน นะคะนี่เกี่ยวกับการให้ทานนะทำนายเรื่องนี้ดีกว่าค่ะพี่น้องวันศุกร์นะก็รู้สึกว่าจะดีนะก็คือหมายความว่าเมื่อเริ่มดีก็รู้จักแบ่งปันนะคะก็คือการ ให้ทานนะคะนี่อย่างนี้เลยเนาะ ปฏิบัติธรรมบางท่านนะแต่น่าจะเน้นในลักษณะของการทำบุญให้ทานมากกว่านะคะทำไปค่ะพี่น้องค่ะนะแบ่งปันตามกำลังที่เรามีนั่นเองค่ะพี่น้องวันศุกร์และบุญก็จะเกื้อหนุนพี่น้องวันศุกร์เองค่ะโอเคค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะก็จะเป็น6ไม้เท้านะคะแล้วก็คิงเหรียญขึ้นดีมากนะพี่น้องวันเสาร์นะในวันพรุ่งนี้และก็8ถ้วย นะคะ และก็ดึมีสีเชียนเนาะก็ถือว่าไพ่ทักดีอยู่นะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนาะพี่น้องวันเสาร์ ในวันพรุ่งนี้ใครรอข่าวเรื่องอะไรก็จะได้รับข่าวดี นะเรื่องของการเงินใครขอเครดิตเอาไว้ก็จะผ่านละพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้มีคนสนับสนุน เรื่องของการเงินมีคน support ในเรื่องของการเงินมีนายทุนนะคะสำหรับคิงเหรียญส่วนเรื่องการเงิน ด้วยส่วนตัวของพี่น้องวันเสาร์นั้นเนี่ยเริ่มมีเข้ามามีเงินทุนที่จะขยับขยายบริหารจัดการ ในส่วนของกิจการของตัวเองได้แล้วนะและบางท่านนะสำหรับ8ถ้วยเนาะสำหรับ8ถ้วยนั้นเนี่ยก็อาจจะจิตตกนิดๆนะบางท่านอาจจะเดินทางออกนอกพื้นที่ไปทำงานไกลๆต่างจังหวัดหรือต่างประเทศได้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเนี่ยนะคะเนี่ยแล้วก็ไม่อยากที่จะไปเนาะสำหรับพี่น้องวันเสาร์แต่ป้าหมอแนะนำว่าไปเลยนะคะเราจะได้มีงานทำมีเงินเข้ามานั่นเองนะคะไม่ต้องจิตตกค่ะ นี่อย่างนี้เลยแล้วก็ไพ่ทักดีมากเนาะพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้เด่นยอดเยี่ยม เนาะคิดการอะไรนะคะและได้ดำเนินการตามแผนเนี่ยที่กำหนดนะคะพี่น้องก็จะประสบความสำเร็จเนาะมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์มีพรสวรรค์นะคะและก็มีเซนส์พิเศษแรงๆนะคะพี่น้องวันเสาร์นะในวันพรุ่งนี้มีโชคมีลาภเข้ามือค่ะโอเคฉะนั้นป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงละค่ะ สวัสดีค่ะ